สวัสดีคุณพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบ ธันวาคม คุณได้ สิบ เหรียญกลับหัว ส่วนเขาได้ สามคทานะคะสำหรับคนมีคู่วันนี้นะคะ ระวังเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ เรื่องการเงินนะ ช่วงสิ้นปีก็อาจจะซื้อของขวัญเยอะนะคะ ก็ต้องรัดเข็มขัดบ้างนะคะ วางแผนการเงินให้ดีเนาะเอ่อเรื่องงานก็ต้องระวังนะคะ อาจจะมีอะไรต้องแก้ไขเหมือนกันนะคะ มีความไม่มั่นคงเข้ามา ความสัมพันธ์วันนี้คุณอาจจะงอนคนรักของคุณนะคะ อาจจะมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันอยู่ แฟนเนี่ยได้สามคทาเขารอคอยอะไรบางอย่างนะ เขามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วนะคะ เพียงแต่รอเวลาให้มันประสบความสำเร็จ ถ้าเป็นในเชิงของความรัก เขาก็อาจจะรู้ปัญหาของความสัมพันธ์ของคุณสองคนดีแล้ว แต่ว่ากำลังแก้ไขอยู่นะคะ ก็ต้องรอนิดนึง มีไพ่ Legend Factor ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ มีโอกาสจะผิดใจกันได้นะคะ Compromise อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องไม่เข้าใจกันบ้างทะเลาะกันบ้าง ก็ยังสามารถที่จะประนีประนอมกันได้ทุกครั้งนะคะ ก็ยังอยู่ด้วยกันนะสำหรับคนมีคู่นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ วันนี้ได้สิบเหรียญกลับหัว อืมมองว่าตอนนี้คุณยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะ ที่จะมีความสัมพันธ์แบบมี commitment นะคะ ถ้าเจอใครในช่วงนี้ก็จะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่มีแต่ความขัดแย้งอะนะคะไพ่ Legend Factor ขึ้นมา อาจจะเป็นเนื้อคู่ แต่ถ้าเป็นเนื้อคู่ก็คือเป็นคู่เวรคู่กรรมอะค่ะ เป็น Twin Flame ดังนั้นเนี่ยถ้าจะสละโสดในช่วงนี้อาจจะเหนื่อยนะคะ มันจะต้องมีการปรับความเข้าใจกันอยู่ตลอดนะ ถ้าจะให้ดีอะไม่ว่ารอเวลานะคะ เจอคนที่ใช่กว่านี้ดีกว่านะ